นั่งดีๆนะคะ จะพาไป test NissanKicks ค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะคน เครื่องยนต์เงียบมาก
ที่เห็นใส่เกียร์ยังไง
เดี๋ยวตุ้มจะพามาดูวิธีการ
เวลา
ขับเกียร์ไฟฟ้ากัน
เวลาจอดก็กด P มันจะจอดแล้ว
ต้องกดใช่ป่ะ
ก็คือผลักมา ถอยหลัง R ถอยหลัง แล้วผลักมา D เดินหน้า แค่นั้นเอง
โอ
แล้วหน้าจอมันจะขึ้นไหม
้
ขึ้นใช่ไหมขึ้นดีอ๋อ
นี่ไง มีแค่เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อแต่ต้องตบเขาหาตัว
ตกว่าหาตัว แล้วก็อันนี้ อี วี mode อันนี้ Drive mode แล้วก็นี่ คือเวลาสมมติว่าอยู่ที่เกียร์ D เราต้องการจอดกด P เลย เนี่ยเห็นปะ
มันเป็นว่า
มันจะมันจะเป็นเกียร์จอดเลย อันนี้ก็คือเบรกมือไฟฟ้า
เกียร์จอดนี่คือต้องเหยียบเบรกไหม
อ่า ไม่ต้อง
อ๋อเป็นเหมือน
แต่เวลาแต่เวลาจะใส่เกียร์ต้องเหยียบเบรกก่อนนะ
เป็นเหมือนปักเป็นเหมือน
อัน
parking เลย
parking แต่โหมดที่ขับสนุกที่สุดคือโหมด D เนี่ย D เนี่ยคือ
ก็คือเราขับ
ปกติ
โหมดปกติ
อ่า อันนี้ก็คือจะโหมดปกติก็จะวิ่ง
อืม โอ้โหเหยียบดีจัง